กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมเรื่องจะบอกนะครับ ก็วันนี้ผมก็ทำคลิปขึ้นเกี่ยวกับแจกรหัสFIFA มูลค่าทีม200ล้านนะครับ ก็ยอด sub 100 sub แจกนะครับ มูลค่าทีม200ล้านเลยนะครับผม ก็ถ้าไปขายได้หลายพันอยู่นะครับ ก็แต่ผมจะมาแจกนะครับ ก็ถ้ายอด sub ถึง100 sub ผมจะแจกเลยครับ มูลค่าทีม200ล้านนะครับ เวลประมาณ50-60นะครับจำไม่ได้ครับ ก็ถ้ายอดรับถึงผมก็จะแจกนะครับผม ก็ไปให้ผมแคสเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลย ถ้ามีเวลาผมจะมาแคสให้นะครับ คลิปหน้าผมมาเอาใจคนเล่นไลเจอร์ครับสำหรับคนที่โหลดเข้าไลเจอร์แบบช้าแล้วเบื่อนะครับ ผมมีเทคนิคการโหลดเร็วนะครับ โหลดไม่ถึง3นาทีนะครับ เดี๋ยวต่อไปทำนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ ก็นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ